รถเข้าใหม่ครับ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro สองจุดสอง รถสีขาว ไมล์สองแสนสองพันนะครับ รถสวยพร้อมใช้ครับ แอร์เย็นเพลงเพราะ ปี สิบสามจดสองพันสิบห้า ครับ เพจอยู่ครบนะครับ รถหน้าเดิมหลังเดิมครับ ไม่มีชนหนักครับ เครื่องยนต์เดินเรียบ แอร์เย็นเพลงเพราะ พร้อมใช้งานเลย เบาะหนังครับภายใน ไฮเลเซอร์นะครับ บี ที ห้าสิบ Pro สองจุดสอง ยางอะไหล่อยู่ครบครับ พร้อมใช้งานครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ครับ มิริยายุทธคาครับ